เสียงเล้าๆครับคันนี้ มาพบกับผมเซลฟุกจัดให้นะครับ วันนี้ก็พามาชมเจ้า Kawasaki Ninja 400 นะครับ ปี 2018 นะ เป็นรถเข้าใหม่ของทางร้านนะท่านผู้ชม ก็บอกเลยว่าคันนี้ก็จะค่อนข้างเดิมๆนะท่านผู้ชม ก็จะมีการจัดทรงเล็กน้อยนะครับอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาชมรอบคันก่อนดีกว่ามา สำหรับใครนะฮะที่เข้ามาชมคลิปของทางร้านเราแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ทั้ง 2 ช่องทางเราด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook PK Superbike Nonthaburi หรือช่องทาง YouTube PK Superbike Nonthaburi เพื่อจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆจากทางร้านเรานะครับผม แล้วก็ช่วงท้ายคลิปเนี่ยผมมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับ มาเรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าคันนี้ ของแต่งมีอะไรกันบ้างนะ แต่ต้องบอกเลยอย่างที่ผมบอกว่าคันนี้ค่อนข้างจะเดิมๆนะครับ ก็การเบรกมือคลัตช์ชิวหน้านะครับ เดิมศูนย์นะท่านผู้ชม ด้านล่างก็ใสๆจานเดิมนะครับ ไม่มีอะไรนะ ด้านข้างนะครับ สวยๆ ก็อันนี้ก็จะมี เดินคอใหม่นะท่านผู้ชม พร้อมปลาย เรียววินนะครับ แท้นะคาร์บอนแท้นะครับ สวยๆ เสียงนุ่มๆนะ ท้ายเดิมนะท่านผู้ชม ไม่มีอะไรมากคันนี้ เบาะเดิมนะครับ สวยๆไร้รอยขีดข่วนนะ กันรอยถังคาร์บอนนะครับ มาตรงหน้าไมค์กันหน่อยดีกว่า สำหรับคันนี้นะก็จะมี ที่ชาร์จโทรศัพท์ให้แล้วนะคันนี้ก็ทำมาแล้วเรียบร้อยนะครับ มาดูเลขไมล์กันหน่อยดีกว่า คันนี้ก็จะวิ่งอยู่ 20,000 กว่าโลเท่านั้นนะท่านผู้ชม สภาพ clean ๆนะครับสวยๆสำหรับใครนะฮะที่สนใจเจ้านินจาคันนี้นะ ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผม หรือใครอยากติดตามรายละเอียดของแต่ละคันภายในร้านนะ ติดตามได้ที่เพจเราเพจเราก็จะมีชื่อว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ ชื่อเดียวกับชื่อร้านเลยนะ หรือใครอยากเข้ามาชมตัวจริงนะครับ พิมพ์ใน Google Map ว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ ร้านเราเนี่ยจะอยู่ปากเกร็ดนนทบุรีนะ ใครที่เข้ามาหน้าร้านเนี่ยก็สามารถจอดรถที่ด้านหน้าร้านได้เลยนะครับผม แล้วก็ต้นคลิปที่ผมบอกไปนะ สำหรับลูกค้านะครับที่กดไลค์กด Subscribe ทั้ง 2 ช่องทางเราแล้วนะแคปหน้าจอนะครับ ส่งมาที่แชทเรานะเราก็จะมีส่วนลดให้พิเศษถึง 2,000 บาทนะครับ ในการช่วยซับดาวให้กับลูกค้านะครับผม ใครที่กำลังมองหารถสภาพนางฟ้านะแบบนี้นะท่านผู้ชม มันก็ต้องที่นี่เท่านั้นนะ PK Superbike Nonthaburi นะครับ วันนี้เซลฟุกขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าคันหน้า สวัสดีครับ